สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องณดา น้องณดาบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามพี่น้องเพิ่นบอกบนบอกล่างพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ ผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้องบ้านแม่น้องดาพี่น้องเขาเรียก หมากย่างปลาพี่น้องไม่รู้ว่าประเทศไทยเพิ่นเอิ้นหมากหยังพี่น้องบ้านแม่น้องดาเรียกหมากย่างพี่น้องมันสิออกรสชาติมันสิออก สมๆหวานๆเนาะ เนี่ยเพิ่นมักอันนั้นพี่น้องเลยไปเก็บตามป่าเลยพี่น้องเด้อนี่มาก็ไปเก็บเป็นถุงเป็นถุงไปขายแบบนี้พี่น้อง ถุงละ20 บาทพี่น้องนะ ถุงละ20 บาทมันจะออกรสชาติจะออกเป็นเปรี้ยวๆหวานๆ ข้าง มันจะเป็นยางพี่น้องแกะได้ลูก แกะ FC ดูอะไรคะ FC ดูนี่รสชาติมันจะเป็นหน้าตามันจะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ ว้าว นี่พี่น้อง มันจะออกเป็นหวานๆ
อยากไปเล่นนินชาย
เอาไปเรื่อยๆลูกไปเลยไปเลยค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานสำหรับคนที่มากิน ของป่าพี่น้องแมงนำแนะนำบัวแพงเด้อพี่น้องบ้านแมงดา เผื่อว่าผลไปหาเพิ่นมาขายถุงละ20 บาทถุงละ15 บาทพี่น้อง แต่ส่วนมากบางคนเพิ่นก็ไปตามเอาตามป่าพี่น้อง
ไปเล่นปะ
มะยางป่าบ่ได้แพงเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องขายเป็นร้อยบาทแมงดาแค่20 บาทแต่ไปขายพี่น้อง ถ้าเป็นถุงพวกนี้ไปทำเป็นถุงแบบนี้พี่น้อง ทำเป็นถุงแบบนี้ไปขาย20 บาทพอได้ค่าขนมเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ไปหาตามป่าเราไม่ต้องลงทุนอย่างพี่น้องลงทุน ลงแห้งพี่น้อง ลงแห้ง
อยากเป็นดารา
ไหนพุ่นน่ะเป้อพุ่นน่ะมาเบิ่งเด็กน้อยพี่น้องแม่องดามาอ่านเบิ่งอันเด็กน้อยเพิ่นรับจ้างพี่น้องรับจ้างคนนั้นขี้แกบพี่น้อง เนี่ยเพิ่นคนขี้แกบเป็นกระสอบกระสอบพี่น้องแบบนี้นี่ เป็นกระสอบกระสอบนี่พี่น้องกระสอบละ2 บาทพี่น้องนี่ เด็กน้อยพี่น้องเพราะว่า เพิ่นอยากได้เอาไปใส่ไห้ใส่หน้านะพี่น้องเพิ่นก็สิมาจ้างเด็กน้อยแถวบ้านแม่น้องดานี่ กระสอบละ2 บาทพี่น้องเขาก็มาเฮ็ดเด็กน้อยพอได้ซื้อขนมพี่น้องเอ้ย พุ่นนะมันเมื่อยเขาพากันเมื่อยก็เลยพากันปักผ่อนพี่น้อง นะมีหมูพี่น้องมีฮอนหมูพุ่นนะ หมูอุด ยังบ่ทันแล้วนะหรือว่ากระสอบเบิด
และแล้วก็สับเบิด
นะ <laughs> โอ้ยให้ผู้บ่าวเห็นแน่ สอดนะ พูด <laughs> พูดนะมาลีแห้งอยู่ไกลอยู่มาลี มาลีได้จากสอบมาลี
มาลีเขาก็เฮานี่
เด้
ได้12สอบ
เพิ่นให้กระสอบเท่าใดนี่เพิ่นจ้าง
สอบละพันกีบ
เออกระสอบละ1,000 กีบโอ้ได้จากสอบละโต
12
ได้12แหละป้า12ก็ได้12,000แหละตอนนี้ แต่ขนม2ห่อแล้วตัวนี้
เพชรบน
ดีก็บ่เฮ็ดตัวนี่พอได้ซื้อขนมพี่น้องนี่ ก่อนก็จะเอาไปเฮ็ดอันพี่น้องเพิ่นจะไปเผาให้มันเป็นอันให้มันเป็นฝุ่นพี่น้องฝุ่นเวลาเฮ็ด เวลาเพิ่น อันนี้ นึกว่าเขาหายขี้แกบปุ่น
ถ่ายก็ไม่ถ่ายให้
<laughs> มาเห็ดมันแล้วสู้มาเห็ดมันแล้วแม่บ่แล้วสู้บ่ได้เงินเด้
กูอยากเป็นดาราช่องเจ็ด
เออ <laughs> นี่ก็จะเป็นรับจ้างแบบนี้พี่น้องเด็กน้อย ว่าเสาร์อาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องก็สิมารับจ้างแบบนี้ ว่าแต่ว่าคนแถวบ้านจ้างอย่างเด็กน้อยเพิ่นก็สิไปพี่น้อง เพอเด็กน้อยแถวบ้านแม่องดาสิหลายพี่น้อง หลายกว่าผู้ใหญ่พี่น้องผู้ใหญ่นี่บ่หลายจำเด็กน้อยเด็กน้อยละเฮือนละ4ละ5พี่น้อง หลายคัก บรรยากาศพี่น้องก็สิไปสอบนี่นึงไป ก็สิหายแบบนี้พี่น้อง ใส่กระสอบกระสอบแบบนี้เนี่ย
เขาจุกกันนี่ เฮ้แต่อีพัก กำลังโพสท่าไปหนึ่งที
เด็กน้อยขยันเด้พี่น้องอยู่บ้านแม่องดา
หนึ่งกูไก่ลายโอ้ยไม่อยากถ่ายจะถ่ายว่า
ว่า แต่ผู้ใหญ่จ้างหยังเขาเจ้าเฮ็ดเบิดขอให้เป็นเงินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิเอาแรงงานผู้ใหญ่เนี่ยบ่ค่อยมีปานใดพี่น้องเอ้ยส่วนมากมีแต่ผู้พักกันนั้น
ตักมึงบอก
เด็กน้อยเด็กน้อยหลายสุดยอดเลยหมู่บ้านแม่น้องดาเนี่ย
บางอันเขาว่าว่าจ้างเขาไม่ใส่หนึ่งเขาจะเขาก็กำเจ้า
แสนกีบนะ
สั้นกีบเอามาสั้นกีบกับแม่หรือสั้นเด้ แล้วก็เต้นทาเนี่ยอะไรสิหาย
นะไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานเพิ่นบ่ได้จ่ายเงินเด้อน่ะ
ให้เงินมึงแล้วเออไปได้ไหม
เฝ้าเฮ็ดไว้พากันอายกล้องพี่น้องจะว่าพากันหยุด
ชีเด็ดนั่งหนามึงเดแพทเอ้ย
<laughs> จะมีแฮงบัดไปกับผู้บ่าวแล้วนะ
เอาแล้วบักผู้เบา
พูดน่ะ
เขาไม่ได้แบบบัว เขาแบบบัว
โอ้ my god
เขาอยากหา
มาลีได้จักสอบมาลี
ในสอบเดียว
ลีได้สอบหนึ่งโอ้ยมาลีได้บาทหนึ่งตัวเนี่ย
สองสอบ
อยากอายผู้เบา
เขาได้14 สอบได้
อยากอายผู้เบาเท่าได้
หาพันบาทดีเดียว
โอ้ยอยากได้ฮอตผู้เบาเวียดผู้แรกบอก
ไอ้ยาเฮ็ดเวียกเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาบ่ได้นั่งซื่อๆ
เอาละปั่นถ้ารอดจากหนึ่งหาถ่ายรูป สามจอก4,000 3,000เลย ป้าทำจอกสองจอกสองจอก สามจอกเท่าเออเอ็ดวันละสามจอก สามจอก
สวัสดีค่ะน้องอันดาป้าพี่น้องตั้งกล้องบ่ทันน้องอันดาบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามพี่น้องแม่อันดาตั้งกล้องบ่ทันพี่น้องเอาว่าไว้ดูลูกว่าให้ FC ฟังดูลูก
พูดอะไร
ตัวไหนคะ
ตัวนี้
ไหนตัวไหนคะ
80 20
พูดดังๆค่ะ
80 กับ 20
80กับ20แค่นี้เหรอลูก
รู้
มีบนมีล่างไหมคะ
ลุ้น
ลุ้น <laughs> รอลุ้นนะ เพิ่นบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามพี่น้องแม่น้องอันดาก็เลยตั้งกล้องพี่น้อง80กับ20เหรอลูก
รู้แล้ว
ให้มีเฮนะวันนี้นะว่า FC ไม่ถูกนานแล้วนะลูก ไหนหันหน้ายิ้มให้ FC หน่อย ยิ้มหวานหน่อยเอา ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะลูกทำดีๆ
คนไม่ว่างอ่ะ
อ่ะ ไม่ว่างเลยเหรอทำอะไรกันลูกทำไม่ว่าง โอ้โหเอ้า
เล่นเกมอยู่
เล่นเกมโอ้โหเป็นเด็กไม่ดีนะเล่นเกมเนี่ย นะเนี่ยบอก80ลูก80ล่างหรือบนคะ
ล่าง
80ล่าง80ล่าง แล้ว20ล่ะลูก
ล่าง
80 20ก็ล่าง
ด้วยกัน
ด้วยกัน80 20ออกล่างเลยล่างมันได้แค่2ตัวนะลูกเอาดีๆ
บน
เอาดีๆนะบนก็บน พูดดีๆแม่ FC ตกใจหมดเลยเนี่ย80 20เนี่ยหนูชอบตัวไหนมากที่สุด
ล่าง
ข้างล่าง อ๋อเน้น80เนาะนะ ของนาดาเน้น80นะ เพิ่นบอกเลขพี่น้องเพิ่นบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามแม่อันดาก็เลยขออนุญาตตั้งกล้องพี่น้อง สรุปเลขของน้องอันดานะคะเพราะว่าเผื่อเป็นโชคเป็นลาภนะพี่น้องเนาะ ของน้องอันดา2 พฤษภาคม68น้องอันดาบอกเลขโดยที่ไม่ต้องถามพี่น้อง80บอกว่าล่างเน้นล่างนะพี่น้องเด้อ20นี่คือบนเพิ่นว่าพี่น้อง แม่น้องดาก็แปลกตรงที่ว่าเฮาบ่ได้ถามเพิ่นพี่น้องแล้วเพิ่นเว้าขึ้นมาแม่น้องดาก็เลยขออนุญาตตั้งกล้องพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเนาะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพี่น้องมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องดาพี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นการ บันเทิงหรือมาเบิ่งเพื่อให้กำลังใจแม่น้องดาพี่น้อง แต่ว่ามันเลขเพิ่นน่าสนพี่น้องเลขน้องอันดาเลขบ่หลายหางพี่น้อง เลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใด แม้กระทั่งแม่น้องดาก็เป็นแค่ สะพานบุญให้เป็นแค่อันนี้ให้พี่น้องเอ้ยแม่น้องดาก็บ่รู้คือกันว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้อง แต่ในนี้เลขของน้องณดา80กับ20พี่น้อง เพิ่นออก80เน้นล่าง20นี่เป็นบนพี่น้อง อ่ะเราก็มาลุ้นกันพี่น้อง2 พฤษภาคมว่าเลขมันสิเป็นตัวใดไปเลยค่ะ